ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาเล่นนักเตะฟรีกันดีกว่านะครับผม เล่นนักเตะฟรีพวก สาม ดาวที่ใช้ Nominating ในการแลกก็ ไอตัว สี่ ดาวนะมันมีเยอะ เอ้ยสามดาวนะมีเยอะนะสามดาวมีเยอะ แล้วก็ไม่รู้จะแลกใครเปล่าจริงเหมือนโคนามิบังคับให้แลกนะจะเก็บไว้แลกพวกแบบทีเด็ดทีเด็ดก็มันไม่ได้มาบ่อย มันเป็นแค่เดือนละครั้งนะรอบนี้นะครับผมสามดาวมีตั้งสี่ใบ มันหมดในวันที่ สิบสาม เดือนหน้า ก็ต่อกันเลย สิบสาม สิบสี่หูยเฮียโอ้ตกใจนึกว่าเดือนเดียวกัน สิบสี่ สิบสี่ เดือนสามนึกว่าสี่ต่อกันชิบหายแล้วก็เดือนหน้าที่ต้องแลกก็คือ คือสามใบอ่ะสามใบเลยก็คือสามดาวสองใบแล้วก็สี่ดาวหนึ่งใบ โอ้โห ตาย จะเอาใครดีวะเนี่ย แพ็คใหม่จะมาทันไหมเนี่ย ไม่น่าทันหรอกมั้งแพ็คใหม่นะต้องแลกกันเก่าก่อนนะครับผม มาคลิปนี้ขอสามดาวก่อนหนึ่งคนนะครับผม ตัวที่น่าเล่นนะตัวที่น่าเล่น เอาแพ็คไหนดี ก็เล็งไว้แล้วแหละนะครับผม ชาบีนะครับผม ชาบี Simons นะฮะ เล็งไว้แล้วแหละ มา มา นะชาบี Simons คนนี้เลยนะครับผมก็เป็นตัวของ พี เอส วี Eindhoven นะ นะชาบี Simons ก็ถือว่าเป็นตัวที่ครองบอลดีนะครองบอลดี หมายไม่รู้ มา นะฮะกองกลางเหรอ กองกลางอุ้ยได้ได้หลายตำแหน่งเลยนะ นะอุ้ยนักเตะเต็มอีกแล้ว เนี่ยมา จัดไปครับผม ชาบี Simons นะเป็นตัวสามดาวนะฮะตัวสามดาวถามว่าเสียดายไหม ถ้ามันหายไปฟรีมันน่าเสียดายมากกว่า ฉะนั้นรีบแลกนะครับผม ชาบี Simons โอเค ถือว่าเป็นตัวที่เล่นดีนะ เป็นกลางรุกยืนกองกลางได้นะครับผม เติมเกมรุกดีๆนะถามว่าจะดีถ้าพวกที่แบบค่าพลังเยอะไหมก็ไม่หรอก แต่ก็ดีกว่าให้อ่า nominating มันหายไปเฉยๆนะครับผม โอเค มา ลองจับลงสนาม เอาชุดนี้แหละ เอาชุดนี้แหละอ่า Simons มา แปดสิบเอ็ด นะครับผมอัพเวลกันไป แต่ก็ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือไม่กินตัวเนี้ย คือมันเปลืองตัวอัพเลเวลอะเพราะมันเป็นนักเตะที่เราไม่ได้ต้องการนะ แต่มันมันเข้าไปเราแลกนะครับผมก็เปลืองเลยนะก็เปลืองเลย โอเค นะ มา นะไล่ฟรีแล้วกับค่าพลัง Simons นะฮะชาบี Simons auto ไปเลยครับผมแปดเก้านะ แย่ไหมแปดเก้าก็ไม่นะ แต่ครองบอลดีมากอะนะ ball control แปดหกเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันโอเคนะ โดยรวมมันโอเคนะ เฮ้ย มันไม่แย่นะทำเกมรุกเจ็ดห้า ball control แปดหกเลี้ยงบอลแปดสามเล่นบอลกับตัวเก้าสิบส่งสั้นแปดสอง อ มันดีนะเนี่ย จบสกอร์เจ็ดสาม เปิดบอลเจ็ดแปด ลูกตั้งเตะเจ็ดสิบความโค้งเจ็ดสี่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกตรงนี้ Aggression เจ็ดสิบเอ็ด speed เจ็ดแปด speed ต้นแปดหก อืม อาจจะไม่ใช่สายความเร็ว ยิงไกลเจ็ดเก้า balance แปดเจ็ด แล้วก็ stamina แปดสิบ ผมว่านะ Simons ตัวจ่ายบอลดีๆนี่เองนะครับผม ตัวจ่ายบอลครองบอลดีเลยนะ Simons เนี่ย ได้การอยู่นะ ได้การอยู่นะ ไปครับผม ตามนี้เลย เอาตามนี้เลยนะครับผม ชาบี Simons ได้เรื่องนะผมว่า เก้าสิบเอ็ด ขึ้นมาสอง เก้าสิบเอ็ด ขึ้นมาสอง มันได้การอยู่นะ เป็นเท้าขวา สิบเก้า ปีเท่านั้น อายุ สิบเก้า ปีเท่านั้น นะ Simons เฮ้ย มันได้การ เป็นพวกที่หาช่องในกรอบเขตโทษได้ดีนะ ยืนได้หลายตำแหน่งนะ skill เหรอ อืม มี skill skill เฉพาะตัวค่อนข้างเยอะ นะฮะ sole control chip บอลอะ ชิปบอล แล้วบอลจังหวะเดียวส่งบอลแบบไม่มองแล้วก็เรียกฟาวล์อ่ะ โอ้โหเสียดาย ถ้ามี skill แทงบอลทะลุช่องนะ เจ๋วเลยว่ะ แต่ส่วนใหญ่มันเป็น skill แบบ skill ที่แบบทักษะส่วนตัวนะครับผม มันไม่มี skill จ่ายนะฮะ Simons น่าเสียดาย แต่ก็ถือว่าน่าจะเล่นได้ ยืนหน้าเป้า เฮ้ย หน้าเป้าได้ หน้าต่ำได้ เชี่ยบ้าไปแล้ว กลางรุกได้ กองกลางได้ กลางรับไม่ได้ โอ้โหเอาง่ายๆนะ ตั้งแต่กองกลางขึ้นไปยังกองหน้าได้หมดเลย ที่อยู่ตรงกลางนะ ริมเส้นไม่น่าได้ ริมเส้นไม่ได้ หืม คนนี้มันยืนได้ยืนได้หลายตำแหน่งว่ะ นะ Simons ว่ะ ก็ตัวสำรองได้เลยนะ นะ แต่มัน stamina เนาะแต่ เอ เอ็ม เอฟ เนี่ยมันใช้ stamina เยอะ ถ้าจะใช้นะครับผม แต่โอเค เป็นตัวที่ดีอีกตัวนึงเลยนะ นะชาบี Simons โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยรีวิวนะครับผมสำหรับอ่าชาบี Simons นะฮะ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.